เธอจะให้ฉันรักยังไง ในเมื่อความหลังมันยังคอยซ้ำเติมอยู่อย่างนี้ หากเธอรักจริง ช่วยพิสูจน์ให้ฉันมั่นใจ
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เสียงดีไม่มีตกครับ
เขิน <laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องสุขภาพต่อแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ เมื่อกี้ทิ้งท้ายกันไว้นะว่าน้องเต้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องประจำเดือนผิดปกติ
คืออย่างอย่างเพื่อนเพื่อนหลาย ๆ คนเป็นปกติ แต่เราไม่เป็นปกติเราก็เลยคิดว่าเราอ้วนไปหรือเปล่ามันเลยเป็นแต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่พี่โอ๊คบอกคือแบบมันสาเหตุหลายอย่างคือเช่นเราลดน้ำหนักเราเครียดเรานอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าประเด็นก็คือยังไม่รู้ว่าถึงเวลาไหนเราควรจะไปตรวจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม ใช่ใช่ ครับผมอืม ไปตรวจใช่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผนกนี้เนี่ยนะครับแผนกสูตินรีเวชเนี่ย สาวๆก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันแบบมันเหมือนทั้งอายทั้งไม่แน่ใจทั้งเอ๊ะยังไงดีเอางี้ละกันมีคุณหมอที่ใจดีนะครับ
ใช่ <laughs> อืม
รอให้ข้อมูลอยู่นะครับว่าเมื่อไหร่สาวๆเนี่ยต้องไปพบกับคุณหมอสูตินารีแพทย์นะครับจะได้สังเกตตัวเองได้ถูกต้องนะครับไปพบกับคุณหมอพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
ปกติแล้วเลือดที่ออกทางช่องคลอดในแต่ละเดือนนะคะ แต่ละครั้งที่มาเนี่ยปกติจะมาประมาณ สี่ถึงหก วัน ถ้าเกิดว่าผิดปกติก็คือมาน้อยกว่า สอง วัน หรือว่าเออมาเกิน เจ็ด วัน อันนี้ก็ถือว่าผิดปกติ ปริมาณในแต่ละรอบเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะมาประมาณ สามสิบถึงแปดสิบ ซีซีต่อครั้ง โดยที่ถ้าเกิดว่าเกิน แปดสิบ ซีซี ก็ถือว่ามามากผิดปกตินะคะ แล้วก็ปกติแล้วเนี่ยในระยะห่างระหว่างรอบเดือนในแต่ละรอบเนี่ยก็คือประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า วัน ถ้าเกิดว่ามาถี่กว่านั้นก็คือมาเร็วกว่า ยี่สิบสี่ วัน หรือว่ามาช้ากว่า สามสิบห้า วัน ก็ถือว่าเป็นภาวะผิดปกตินะคะ ก็คือต้องมาปรึกษาแพทย์ ส่วนเรื่องของอาการปวดประจำเดือนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีอาการปวดประจำเดือนที่รุนแรงขึ้นในแต่ละรอบเดือนเนี่ย ควรจะต้องมาปรึกษาแพทย์เช่นเดียวกันค่ะ
อ่านี่แหละครับเป็นยังไงจำไปไว้ดูกันนะครับว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ จะจำไว้ <laughs> เออแล้วอย่าง
<laughs> ครับ
เวลามีประจำเดือนอ่ะมันจะแบบปวดท้อง
อืมครับ
บางคนบางคนไปถึงปวดหลังเลย
ครับ
มันมันปกติป่ะคะคุณหมอ
อ๋อจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะครับสาวๆเนี่ยถามมาเยอะมากเราเคยทำรายการเรื่องนี้ไปแล้วนะครับกับอาตุ๋ยพุทธชาติอาตุ๋ยก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับพี่ยกสรุปให้ฟังสั้นๆเลยแล้วกัน
อ๋อ ค่ะ
นะครับประจำเดือนเนี่ยนะครับจริงๆมีอาการปวดได้นะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแรกเป็นอาการปกติของร่างกายนี่แหละนะครับเพราะว่าร่างกายเราสร้างสารขึ้นมาตัวหนึ่งชื่อว่า พรอสตาแกลนดินนะครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้มดลูกเนี่ยบีบตัวเพื่อเอาประจำเดือนออกมานะครับก็เลยจะมีอาการปวดนิดหน่อยได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับอาการปวดเป็นตลอดการมีประจำเดือนเลยหรืออาการปวดรุนแรงมากจนถึงขั้นว่าไปทำงานไม่ไหวต้องนอนอยู่บนเตียงต้องทานยาตลอดนะครับปวดท้องน้อยแล้วล้าวไปที่เชิงกราน
อือฮึโอ้ยเพื่อนเต้นน่ะเป็นเยอะ ค่ะ อือฮึ
นะครับหรือว่าไปที่หลังหนักๆเลยแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ลองสังเกตอาการดูถ้าเป็นแบบนี้ไปตรวจซะหน่อยดีกว่าอาจจะมีโรคอะไรซ่อนอยู่ได้ครับ
แล้วอย่างที่เล่นไปคืออาการมาบ้างไม่มาบ้างพอไม่มาสองเดือนมาทิ้งสามเดือนอะไรเงี้ยมันอันตรายไปคะแล้วมันจะแบบเป็นโรคร้ายอะไรไหมอะ
ครับ ครับ อืม ครับจริงๆแล้วปัญหาเรื่องประจำเดือนที่มาไม่สม่ำเสมอเนี่ยนะครับมันมีสาเหตุเยอะมากอย่างที่พี่โอ๊คได้บอกไปตอนต้นเนี่ยเป็นสาเหตุเบื้องต้นเท่านั้นเองนะแต่จริงๆก็มีสาเหตุอีกเยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันดีกว่านะครับมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญคอยตอบให้เราอยู่นะครับ
เย่
อาการแบบนี้ครับคุณหมอมันเป็นอันตรายหรือเปล่าครับ
อาการตรงนี้เนี่ยบ่งบอกว่าอย่างแรกก็คืออาจจะมีโรคอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นโรคเรื่องของไทรอยด์ทำงานผิดปกติ หรือว่าฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งน้ำนมทำงานผิดปกติ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรวจฮอร์โมนแล้วเนี่ยพบว่าไม่มีความผิดปกติ ก็ส่วนใหญ่แล้วสาเหตุที่พบได้บ่อยๆ ก็คือเรื่องของภาวะที่เรียกว่าไข่ไม่ตกเรื้อรังนะคะ ซึ่งภาวะนี้เนี่ยก็ทำให้ขาดประจำเดือนได้เนื่องจากว่าบางเดือนไข่ก็ตก บางเดือนไข่ก็ไม่ตก ซึ่งภาวะนี้เนี่ยก็จะส่งผลในระยะยาวได้เหมือนกัน คือทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่ามะเร็งของเยื่อบุโพรงมดลูกได้ในอนาคต ซึ่งถ้าเกิดว่ามีภาวะนี้แล้วเนี่ยก็คือควรจะต้องปรึกษาแพทย์เพื่อที่รับยาฮอร์โมนเพื่อปรับรอบเดือนให้มาเป็นปกติ ส่วนในกรณีของคนไข้ที่อยากตั้งครรภ์ภาวะนี้เนี่ยก็อาจทำให้ตั้งครรภ์ยากได้เหมือนกัน เพราะว่าไข่ไม่ค่อยจะตก เพราะฉะนั้นก็ยิ่งจะต้องปรึกษาแพทย์เพื่อรับยากระตุ้นเพื่อให้เกิดการตกของไข่ปกติค่ะ
เห็นไหมครับว่าการเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับต้องตรวจให้ชัดเจนครับเพราะอาจจะมีสาเหตุอะไรที่ร้ายแรงซ่อนอยู่ก็ได้
ค่ะ
ให้เขาคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะครับสาวๆเนี่ยกลัวเหลือเกินกับการตรวจภายในจริงๆแนะนำเลยนะครับว่าการตรวจภายในเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าบางครั้งถ้าเรามีโรคอะไรซ่อนอยู่เนี่ยถ้าแก้ไขได้ตั้งแต่ต้นๆมันก็ไม่ทำให้ลุกลามแล้วก็ดีกว่ามาตรวจเจอตอนที่สายไปแล้ว
ค่ะ อ๋อ
นะครับสาวๆเนี่ยถ้าเกินยี่สิบปีหรือว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วก็ควรจะตรวจปีละหนึ่งครั้งวันนี้เนี่ยพี่โอ๊คเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยมีคำถามอะไรบ้างในช่วงออนไลน์คลินิกครับ ต่อครับ <laughs> วันนี้คุ้มมาก